สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับไพ่เป็นแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่แปดไม้เกิดขึ้น แปดไม้เนี่ยหมายถึงแนวความคิดการปฏิบัติในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มีโอกาสแนวโน้มของการพัฒนามีการเติบโตมีความโดดเด่นขึ้นมา มีในเรื่องของการคิดการมุ่งทะยานสู่ความสำเร็จมากขึ้น มีในเรื่องของการจุดประกายในเรื่องของความคิดสิ่งต่างๆนั้นมีสิ่งที่มันเป็นแบบสิ่งที่มัน create หรือสิ่งที่มันเป็นแบบมีการต่อยอดนะครับ มี inspiration มีสิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้น สังเกตดูตามหน้าไพ่นะครับ แปดไม้เนี่ยเหมือนไม้ที่พุ่งทะยานไปแล้วอะมันไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ นอกจากมันจะหมดกำลังและตกลงมา นั่นแปลว่าตราบใดที่คุณมี passion ทุกสิ่งทุกอย่างจะเติบโตแล้วก็พัฒนาได้นะครับ แล้วก็ดีด้วย โดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นไพ่การงานนะครับ เพราะไพ่ไม้เท้าเนี่ยในทางไพ่ยิปซี แปลกาลกะตรงๆ กาลกะแปลว่าความหมายตรงๆอ่ะ มันคือหมายถึง การงานนะครับ แล้วไพ่การงานเนี่ยขึ้นมากี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบเลย แสดงว่าชาวราศีมีนลัคนามีนกำลังโฟกัสเรื่องของการงาน passion นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ตัวตนน่ะได้เป็นไพ่ใบนี้ไง แปดไม้แล้ว แล้วมีไพ่สี่ไม้ ราชินีถือไม้ แล้วก็มีไพ่หกไม้มา เดี๋ยวเราจะค่อยเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ไพ่เนี่ยบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวความคิดนะครับ ในการบริหารการจัดการที่ดี มีในเรื่องของการงานที่มีการเติบโต มี passion ที่ดี มีในเรื่องของการที่ค่อนข้างแบบใส่ใจนะครับ แล้วก็เหมือนกับจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปในที่การงานมากขึ้นนั่นเอง ทำให้การงานถึงมีการเดิน พัฒนาเติบโตและโดดเด่นมากๆ ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีการแบบคิดหรือทำอะไรมักจะมีการไตร่ตรองตรึกตรองค่อนข้างละเอียดรอบคอบนะครับ แล้วก็มีความหวังในเรื่องของการที่อยากจะให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จ การคิดการทำการบริหารนั้นค่อนข้างดีเยี่ยมเลย แล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดไปเลย ดังนั้นก็เลยทำให้ชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนั้นทำให้เกิด ในเรื่องของกระบวนการกับในเรื่องของการทำ process งานต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับมีการเติบโตดีมีการพัฒนาดีมีในเรื่องของข่าวดีเข้ามานะครับมีไพ่ใบนี้คือหกไม้สี่ไม้แปลว่าคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานได้หรือมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการงานของคุณมีโอกาสพัฒนาบางคนอาจจะมีการปรับในเรื่องของ การโปรโมทนะครับในเรื่องการงานได้หรือปรับในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สอดคล้องกับในเรื่องของความสำเร็จได้ดีขึ้นน้องๆนักศึกษาใครเรียนต่อใครศึกษาต่อใครจะเลื่อนขั้นบอกเลยว่าเติบโตพัฒนาดีมากเด่นมากนะครับมีโอกาสที่จะเรียนจบมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ การต่อเรียนต่อได้ประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีหนึ่งในราศีที่เรียนเก่งมากๆคือราศีมีนนะครับดังนั้นเนี่ยลัคนามีนเนี่ยใครที่เกิดลัคนามีนเนี่ยนะครับมีดาวพฤหัสบดีที่เด่นๆในดวงชะตาเนี่ยจะเรียนเก่งมากแต่ถ้าเกิดใครที่ดาวพฤหัสบดีไม่ได้เด่นนะครับถึงแม้จะเกิดในราศีมีนลัคนามีนก็เถอะคุณอาจจะ drop ลงมาได้นะครับมันอาจจะแล้วแต่วาสนาพื้นดวงของคุณแล้วกันเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยใครที่เกิดลัคนามีนเนี่ยค่อนข้างเป็น genius เลยนะครับหรือเป็นอัจฉริยะได้เลยนะเป็นราศีที่แบบสุดโต่งแล้วก็เนสสุดๆเลยประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสและนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีที่เราจะได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้สำหรับน้องๆแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับใครที่อาจจะเรียนจบหรือมีบุตรมีบริวารบุตรหลานอาจจะเรียนจบได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นที่คนที่เป็นลัคนามีนซะมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราอาจจะคิดตัดสินใจอะไรค่อนข้างว่องไวและรวดเร็วมันอาจจะทำให้เรานอยได้บ้างนะครับในบางครั้งเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมี Four of Cups แล้วก็มีไพ่สี่ดาบบางครั้งมันอาจจะดูติดติดขัดขัดในบางครั้งได้นะครับอันนี้เราอาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงบางครั้งเราอาจจะตัดสินใจด้วยค่อนข้างแบบใช้อารมณ์นิดนึงอ่ะเพราะ passion ของเรามันแรงนะครับพอหมดเวลาเราทำงานกับคนอื่นปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เร่งเขาไม่ได้รีบเหมือนเราไงมันก็เลยอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูนอยดู negative นิดนึงนะครับเพราะงานมันอาจจะดูติดขัดและไม่ไปต่อหรืออาจจะไปต่อแต่มันช้ามันไม่ได้ดังใจมันทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะดูมี mindset มีความคิดที่อาจจะดู ไม่ค่อย เหมือนกับไม่ค่อย smooth นิดนึงแต่จริงๆอ่ะมันเติบโตมันพัฒนาดีมากเพียงแต่เราอ่ะแค่รู้สึกว่ามันไม่โอเคดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า Nine of Cups ต้องรู้จักพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็ค่อยๆชะลอนะให้คนอื่นเขาน่ะตามเราทันได้บ้างเพราะอะไรรู้ไหมครับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเดินนำหน้าแบบรวดเร็วแบบว่องไวมากๆเขาเรียกว่าเดินโคจรเสิร์ชเสิร์ชเนี่ยในทางภาษา โหรหรือภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ดาวเนี่ยเดินโคจรผิดปกติทำให้ดาวเนี่ยวิ่งนะครับ ปกติดาวจะเดินปกตินะครับ นี่คือดาวปกติ แต่ดาวพฤหัสเนี่ยเดินโคจรเสริฐคือเดินแบบรวดเร็ว จึงทำให้ทุกอย่างนั้นว่องไวและรวดเร็วจนเกินไป เลยทำให้คนอื่นตามไม่ทันนะครับ คุณมีความคิดคุณมี create คุณมีการต่อยอดคุณมีการพัฒนาคุณทำทุกอย่างได้ไว แต่คนอื่นเขาไม่ใช่แบบเรา ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องพยายามลดในเรื่องของ passion ลงมาบ้าง มองโลกในแง่ดีบ้างนะครับ บุตรบริวารคนรอบข้างยังคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณดีอยู่นะครับ เพียงแต่เราก็ต้องพยายามมองเห็นถึงสัจธรรมตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะไปใส่ใจในเรื่องการงานมากเกินไป เลยอาจจะทำให้เราละเลยกับบุคคลอื่นไปบ้าง อันนี้ก็เข้าใจว่าน้ำขึ้นมันรีบตักนะครับ แต่คุณก็ต้องพยายาม work life balance ให้ดีนะครับ work คืองานนะครับ life ก็คือการใช้ชีวิตนะครับ lifestyle ชีวิตนี่แหละนะครับ ส่วน balance ก็คือความสมดุล สมดุลระหว่างงานและก็ ชีวิตของตัวคุณเองให้ดีนะครับ เราจะได้มีความสุขไปพร้อมๆกันได้ เพราะว่าไพ่ Nine of Cups มาแปลว่าถ้าคุณมีความรู้สึกที่พร้อมที่จะเปิดใจทั้งเรื่องการงาน แล้วก็ในเรื่องของ การใช้ชีวิตคุณจะมีความสุขนะครับ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดเราอะไปโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปอะมันก็จะทำให้เราสุดโต่ง แล้วอีกด้านหนึ่งของคุณมันก็จะเฟล มันก็จะดูไม่ไปต่อนะครับ และไพ่เตือนนิดนึงว่าชาวราศีมีนลัคนามีนนะอาจจะทำงานมากเกินไป อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น โดยเฉพาะหลายคนอาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะครับ ปวดหลังปวดกระดูกปวดเอวปวดอะไรแบบนี้ที่ทำให้เกิดแบบทำงานโหมหนักไง แล้วก็นั่งนานเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดการเป็นออฟฟิศซินโดรมได้สำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ ให้คุณอาจจะไปฝังเข็มบ้างนะครับ หรือไปนวดไป massage ต่างๆ ผ่อนคลาย มันอาจจะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมากกว่านี้นะครับ ก็ยังพอมีโอกาสที่จะบรรเทาและรักษาได้ มีไพ่ The Hierophant มา The Hierophant เนี่ยแปลว่าการที่เราจะคลี่คลายแก้ไขปัญหายังมีโอกาสที่จะมีแบบ แพทย์ที่ดีคอยแบบ ช่วยเหลือเราหรือว่ารักษาเราได้ประสบความสำเร็จดีอะไรประมาณนี้เนาะก็ยังถือว่าโอเคนะในเรื่องของการที่เราจะได้ไป ปรับแล้วก็พักผ่อนแล้วก็รักษาตัวคุณเองเนาะใครที่ไม่อยากจะป่วยก็พยายามฟื้นฟูตัวเองโดยการพักผ่อนนะครับแล้วก็ ทำตัวเองให้มันแบบ drop ลงมาบ้างไปเที่ยวบ้างเปิดหูเปิดตาบ้างมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูผ่อนคลายดูโอเคขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะการงานค่อนข้างดีการเงินก็ยังได้หนึ่งเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินที่โอเคมากๆอยู่นะครับหนึ่งเหรียญถามว่าถ้าเทียบเป็นหนึ่งถึงสิบจะได้ประมาณเท่าไหร่ ตามจริงแล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะมันเป็นอะไรลักษณะพิเศษนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่านะหนึ่งเหรียญมันดีตรงที่ว่ามันคือสิ่งที่คุณได้รับมันคือคุณค่าไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมและนามธรรมนะครับมันต่างจากเก้าเหรียญสิบเหรียญแต่ถ้าจะให้เทียบเนี่ยหนึ่งเหรียญกับเก้าเหรียญกับสิบเหรียญน่ะผมคิดว่านะครับหนึ่งเหรียญน่ะจะอยู่ในเลนส์ประมาณเก้าหรือ เก้าจุดห้า นะครับเกือบสิบอะแต่ไม่ถึงสิบหรอกแต่ก็ เก้าจุดเก้า ถึง เก้าจุดห้า ถ้าเป็นผมคิดนะประมาณนี้นะครับเพราะไพ่ยิปซีอ่ะมันไม่มีอะไรมาแบบเฉลี่ยตรงกลางได้มันอยู่ที่ว่าปัจจัยพื้นฐานนะครับมันมากหรือน้อยแค่ไหนเพราะอะไรการงานคุณเด่นการเงินคุณก็ต้องดีอยู่แล้วถูกไหมนี่คือปัจจัยที่เราจะเป็นนักพยากรณ์เอามาผสมนะครับไม่ได้แบบจับมาแล้วอันนี้ดีอย่างเดียวอันนี้ไม่ดีอย่างเดียวมันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าการสภาวะโดยรอบเนี่ยมันดีไหมถ้าการงานดีการเงินมันก็ต้องเด่นอยู่แล้วถูกไหมประมาณนี้นะครับก็แสดงว่าการเงินก็ยังถือว่ามีนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมีการเติบโตมีการพัฒนาที่ดีนะครับเนาะมันก็จะมีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาบางคนเนี่ยอาจจะได้สิ่งที่พึงพอใจเช่นบางคนอาจจะแบบได้บ้านได้รถได้อสังหาได้อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆบางคนอาจจะได้รับเงินก้อนนะครับนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนามีนก็ยังถือว่ายังมีโอกาสมีแนวโน้มของการมีโชคมีลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเป็นในเรื่องของการได้ปรับฐานเงินเดือนนะครับหรือว่าได้ในเรื่องของเงินหลักทรัพย์ก้อนใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเหรียญคือการได้รับโอกาสดีๆบางคนอาจจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับหรือว่าเงินอ่าเขาเรียกว่า เงินปันผลแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับถือว่ามีนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอ๋อนิดนึงนะครับพยายามใช้สติกับการคิดการตัดสินใจให้มากอย่าวู่วามนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ